โอ้โห
ไล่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 ไป
ปัดปัดกลับปัดกลับ
มังกรมังกรตามมังกรตาม
<laughs> ผมบอกเลยนะว่าผมเล่นตัวนี้ไม่เป็นเลยนะตาแรกเลยนะ โห น่ากลัวว่ะคาสดินเนี่ย
พาลีนน่ากลัวมาก
แล้วคือ
สกิลรัว
ใช่แล้วคือหมวดนี้มานาไม่จำกัด cooldown เร็วอะคือมันสามารถกด R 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 แบบอย่างเดียวได้เลยอะเพื่อมาฆ่าเราอะ
ๆต้องสั่งคือผมสิ่งใครดีแบบนี้ ที่หนักนะครับ ของเพิ่มความเร็วอยู่ไหนวะนี่เลยเอาเอาออกของเพิ่มความเร็ววิ่งวิ่งมาก่อนเลยที่ไหนวะ ที่ไหนเนี่ยอ๋อมันต้องออกไปนั่นป่ะ
เออ ไอของของเพิ่มความเร็วมันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ อะ
ออกไอออกออกมูโซนก่อนดีป่ะ
วะ ได้หมดนะได้หมดได้หมด
ผมสิงใครดีผมไม่สิงใครดีเดี๋ยวผมสิงคิว
ได้เลย
หรือว่าสิงเซนน่าดีป่ะ ได้เลย
เส้นหน้าเส้นหน้าน่าจะเล่น carry ปกตินี่แหละ
ได้อยู่มั้ง เดี๋ยวแล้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 วเขาอยู่นี่แหละครับหนึ่งนะลงไปกูกัน
แต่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 ไม่มันไม่จำเป็นต้องต้อง fix นะว่าว่าเวลาต้องไปเกาะ carry อย่างเดียวเพราะว่าเวลายูมี่มันเกาะใครมันจะแบบมันจะได้แบบพลังของคนนั้นไม่เป็นของตัวเองด้วย แบบใครใครใคร
งั้นงั้นงั้น
แบบว่าใครเกิดสุดก็เกาะคนนั้นน่ะ
กอดคิวเลย
<laughs> เกิน
คิวเราเล่นเองกัน
เออ เออ
ไม่หรือว่าเราอยู่บนดีแล้วเราอยู่บนดีแล้วอยู่
ไอ้พวกนี้มันไอ้พวกนี้มันมันมันไม่ไปอะดิเป็นหน้าไปล่าง
ว่าเรา
ยังไงดีวะอ่ะเราเราเรายืนบนโชว์เลยว่าเราว่าเราจะอยู่
งั้นหรือผมหรือหรือผมจะกอดเซนน่าดีวะที่ดักกันวะ
เอออ่ะพี่เราไปเกาะเซน่าก็ได้เดี๋ยวผมเป็นตัวโป๊กแอดพี่เราไปเกาะเซน่าก็ได้ เพราะเซน่ายิงคนเดียวไม่น่าไหวเซน่าแบบมันยิงช้า สรุปสรุป
เราเราเราแอดแอดวาร์ปยังไงวะเนี่ย
อ้าว พี่หาย แอดบอกว่าแอดเดี๋ยวแอดมาบนแอดแอดกลับไปเอาของ โอเค โอ้โห โอ้โห อุ้ยโอ้โหสวย โอ้โห ผมว่าผมผมบ้าอีกแล้วว่าตอนนี้
ผมว่าเดือดอยู่
โดนโดนล็อก ตายไม่ตาย สวย
เอล
เออ ไม่นะ พี่เราโดนไก่จิกเหรอ
โอ้ไม่นะอะไรนั่นมาอาลีไม่เห็น
ถ้าจะแย่นะ
เมื่อกี้แบบผมมีมีมี
โอ้โหมันทำอะไรกันอะทำอะไรตรงมังกรกันอะ อ้าวโดนตีไอตาย ทำไมเขาถึงแนะนำให้ให้ ให้เอาท่าสะท้อนอัพท่าเป็นท่ารองวะเนี่ยอ๋อแต่มันแรงอยู่มันสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ฝั่งนู้นดีกว่า คิวมังกรคิว ไล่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 ไป
ปัดปัดกลับปัดกลับ
นู้นมังกรมังกรตามมังกรตาม
เฮ้ยมังกรเดินกลับโอ้ชิตไกลเกิน โอ้ได้อยู่ สวยครับ ไกโลแม่งช็อกอะแม่งแบบปล่อยปล่อย skill ขึ้นเลยผมแล้วแต่แม่งโดนสะท้อนกลับอะตาย ถ้าแบบเป็นลัก ulti สองพันเนี่ยก็สะท้อนกลับไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะโอ้โห อะ สะท้อนเลย โอ้โห
เดือดกระหิว
คือตัวมันตัวมันโกงเกินไปอะ พี่พี่ผมว่าผมว่าพี่ทอยมาเกาะผมดีกว่าวะ เราเราเราไปไล่เราเราไปไล่ข้างอื่นไหม เออไม่ไม่ทันแล้วพี่ทอยผมกลับบ้านไปแล้ว
อยู่ ไอ้ก้อยกูรอดไล่ควายโดนกู ฆ่ากูเลยสัตว์เจอเจอเจอพวกกูหน่อยเป็นไง
กำลังไปกำลังไปกำลังไป เจอทันปะวะ โอ้โห
เจอ เจอนกหน่อยเป็นไงเป็ด
อ้าวไปดูขัดตรงนั้นมาเนี่ย
แล้วมันแล้วมันกำลังว่ากลับบ้านเลยนะ
ใช่ อ้าว จีจี พี่พี่เรามาเกาะผมได้ห้าวิ
อี